สำหรับวันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าการปฏิบัติตัวระหว่างที่รับการฟอกเลือดอยู่มีอะไรบ้างค่ะ เรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตทางช anel นี้นะคะ หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัลยมลค่ะ และสำหรับผู้ป่วยฟอกเลือดไตค่ะ มีการปฏิบัติตัวที่ควรจะทำระหว่างที่อยู่ระหว่างฟอกเลือดไต มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราคุยเรื่องนี้กันนะคะ ในระหว่างที่ฟอกเลือดไตค่ะ ส่วนใหญ่เราก็จะใช้เส้นที่แขนนะคะ เป็นหลักในการที่ฟอกเลือดไตค่ะ คนไข้ก็จะต้องเหยียดแขนออกมานะคะ แล้วก็ระวังอย่าให้มีการงอ มีการพับหรือว่าขยับเขยื้อนของแขนระหว่างที่ฟอกเลือดไตนะคะ ไม่งั้นก็อาจจะมีการเลื่อนของเข็มได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าอาจจะมีคันหรืออาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องขยับแขนนะคะ อันนี้ก็ควรจะต้องแจ้งคุณพยาบาลที่อยู่ในศูนย์ไตให้รับทราบก่อนนะคะ ข้อต่อไปก็คือไม่ควรจะทานอาหารและน้ำดื่มและเครื่องดื่มใดๆในระหว่างที่รับการฟอกเลือดนะคะ ยกเว้นถ้าเกิดมีอาการผิดปกติ เช่นรู้สึกว่าเอ๊ะมีหน้ามืดใจสั่นหรือว่าหิวข้าวมากค่ะ อันนี้ก็แจ้งคุณพยาบาลนะคะ คุณพยาบาลก็จะรายงานคุณหมออีกทีนึงค่ะ อาจจะมีการเจาะเช็คน้ำตาลได้ค่ะ ซึ่งที่จริงแล้วนะคะ คนไข้จะรู้อยู่แล้วนะคะ ว่าตัวเองมีตารางการฟอกเลือดอยู่เมื่อไหร่ค่ะ ที่จริงก็ควรจะทานอาหารมาก่อนที่จะได้รับการฟอกเลือดอยู่แล้วนะคะ แต่สมมุติว่า วันนั้นทานอาหารมาก็แล้ว หรือว่าลืมทานอาหารมาค่ะ ถ้ายังพอมีเวลาอยู่หมอก็ยังแนะนำว่าอาจจะทานอาหารสักนิดสักหน่อยก่อนที่จะเข้าเครื่องนะคะ แต่ถ้าเกิดจำเป็นจริงๆเข้าเครื่องไปเรียบร้อยแล้วมีอาการยังไงก็แล้วแต่ก็ควรจะแจ้งคุณพยาบาลให้รับทราบนะคะ ไม่ควรจะหยิบอาหารขึ้นมาทานเองอย่างนี้เลย อันนี้ไม่ได้นะคะ ถือว่าอันตรายนะคะ และระหว่างที่อยู่ในเครื่องค่ะ ถ้าเกิดมีอาการผิดปกติอย่างที่หมอบอกไปนะคะ มีเวียนหัว มีคลื่นไส้ ใจสั่น เจ็บอก ปวดหลัง หรือบางคนมีปวดท้อง มีรู้สึกว่าปวดมวนท้องอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะถ่าย หรืออยากจะอาเจียน อาการอะไรอะไรก็ตามที่รู้สึกว่าไม่ปกตินะคะ อันนี้ไม่ควรจะรอนะคะ บางคนก็จะเกรงใจนะคะ เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวรอก่อน รอไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดไม่แน่ใจว่าอันนี้ผิดปกติหรือเปล่า ควรจะบอกก่อนนะคะ และนี่ก็เป็นการปฏิบัติตัวที่อยู่ในระหว่างการที่ได้รับการฟอกเลือดค่ะ และสำหรับวันนี้หมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เรียนรู้เรื่องไตกับหมอไต หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัลยมล สวัสดีค่ะ